เฮาสิหนีน้ำดีกว่ามื้อนี้ น้องจิ๋วน้องเหลียว
ใช่แล้ว
เฮาสิเว้นน้ำ คันเฮาเมือทางนี้ เฮาสิได้ไปย่างน้ำหม่องนั่น เออ เดี๋ยวเฮาสิเปลี่ยนไปทางนี้เบิ่งดู เปลี่ยนไปทางนี้ ทางนี้สิบ่มีน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ไปทางไฮ่ลูกพี่
มาตามอากาศ ได้กลิ่น
หลังจากฝนหยุดตกพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาจอบยาง ได้หน่อยหนึ่ง ได้หน่อยหนึ่ง ค่ำแล้วก็พากันเมือ ดีกว่าบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบหน่อยหนึ่ง เอ้า ได้หลายเติบหน่อยหนึ่งว่าซั่น <laughs> งงบ่
แม่เขาเคยไปเฮ็ดปากกระเจี๊ยบมา เขาฉีดพิษบอล
อ๋อ มันหยัง
เขามาฉีดอยู่พี้ เขาบ่ฉีดอยู่นี่
ปากไปถึงหยังลูก
ยุงแค่นี้แม่ จับบ่ถึงจ้ะ
เฮาสิไปทางไฮ่ ทางไฮ่เฮียพรนภา แล้วก็ออกไปใส่ไฮ่ของลูกพี่ ที่เฮาจอดเมื่อวานนี้ นี่ อันนี้ไฮ่ของไอ้เฮียพรนภาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ละไฮ่ข้อย นี่ แดนติดกันเลย เฮาก็สิออกจากไฮ่เฮียพรนภา แล้วเฮาก็จะไปต่อใส่ไฮ่ลูกพี่เลย เอา ลากไปเฮ็ดหยังลูก ไม้นะ เออ อันนี้สวนข่อย ค่ะ มานี่เฮาก็ย่าง เฮาย่างหนีน้ำเด้อพี่น้องเด้อ มาทางนี้บ่มีน้ำเด้อ เว้นน้ำไอ้หม่องไฮ่นะเสาสม โอ้ย เกือบล้ม แม่นบ่ น้ำซัดมากองอยู่นี่บ่ หรือจังใด ย่านแม่นแหละ น้ำซัดมากอง แม่น เขาเจ้าเลยเก็บมานี่ อ่าน หมาเห่าแล้ว อย่าอ่อแอนะลูก เดี๋ยวหมามาไล่สวาบนะ เออ ฮัลโหล สบายดี สบายดีหมาเด้อพี่น้องเอ้ย หมานั่น หมาน่ะเขยดำ ไป อ๋อ ข่อยมาแต่ไฮ่ ข่อยมาแต่ไฮ่ ข่อยก็เลยเว้นน้ำ เราถาม คุยกับหมาฮู้เรื่องแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยก็ได้ <laughs> ພຸ້ນเด้ เถียงเจ้าของเพิ่นก็ได้ เถียงลูกเขยของเฮียพรนภา โอ้ มื้อนี้ลาวบ่ได้กรีดบ่ เออ ลาวกรีดแต่มื้อวานนี้ มื้อนี้ลาวบ่ได้กรีด ลาวคิดว่าต้นยังบ่แห้ง กรีดได้นะ คือข้อยไปกรีดก็ได้อยู่ เออ ว่าเข้าใจแล้วนะ เออ โอเค
ทางหันดังน้ำพอ
ลืมไปว่าทางแม่เที่ยวตลอดเด้เนาะ แม่น ที่เว้นน้ำมาเด้ เออ หม่องนั่นก็สวน ต่อจากนั้นไปก็สวนแม่ป้า แม่นนะเด้ เอาไปทีของเขาเจ้าไป
ได้โคตรหลายเลย
ของเขาเจ้าก็ได้หลายตัว มันหยังลูก เห็ดปวกบ่ เห็ดปวกบ่ เห็ดปวกดอกเดียว
ต้องเอา
หลงออก บ่เอาดอก เอาไปใส่หยัง ปล่อยมันเป็นเชื้อ
เชื้อออกหลายๆ เลยเด้อ
หม่องนั่นก็สวนน้าสาวสม หม่องนั่นก็สวนแม่ป้า เออ พอย่างไปนี่ก็สิเป็นสวนลูกพี่ ที่ข่อยมาจอบมาจาดลูกพี่ข่อยประจำเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่า อ๋อ เพิ่นบอกเพิ่นยังบ่ได้ตัดหญ้าได้มื้อวาน เดี๋ยวตัดหญ้าก่อนจั่งมาเปิดนา เพิ่นเอานะ ตัดหญ้าก่อนจั่งมากรีด เพิ่นเอานะ หม่องนี้ก็มีน้ำเด้พี่น้อง หม่องนี้ก็ได้ เว้นน้ำแต่ก็บ่วิดน้ำคือเก่านั่นล่ะ
แต่มันก็บ่หลาย
เออ มีอยู่แต่บ่ได้เลิก อ้าว เข้าใจแล้ว ถามอยู่นั่นล่ะเนาะ เด้ มันก็จะมีน้ำ น้ำนี่ไหลมาจากไอ้ท่งกกกระโดนไปได้นี่ แล้วก็โป๊ยางไหลไป <laughs> น้ำบ่แม่นเครื่องกกยางพุ้นบ่ ฝนตกหนักๆ อะนะ นี่เฮาก็สิมาเข้าไฮ่ลูกพี่เลย เออ เพิ่นยังบ่ทันได้ตัดหญ้า เด้ มาฮอด เออ กระโป โป๊ยางสงสัยไหลไปหมด
นี่กระโปตัวนี้ก็ออกจากอันนี้มันเนี่ย
สงสัยคือป้าสิพันธุ์เราเว้าแหละ เมียลูกพี่เราเว้าว่า ได้เท่าใดก็ ได้ 8,000 หรือ 9,000 วะ กระโป๊ยางไอ้ไหลไปเพิ่นเว้าเนี่ย คันโป๊ยางบ่ไหลไปปัน คันบ่ไหลไปแล้วแม่นได้ฮอดหมื่นเพิ่นเว้า <laughs> เมียเพิ่นเว้า ฝนตกจนว่าน้ำเซาะเอากระโป๊ยางหายไป
หายไปเป็น 2,000 บาท
<laughs> เวอร์นะ ป้าสิพันธุ์เว้าหยังแต่ละอย่างนะ เออ ป้าสิพันธุ์ เมียลูกพี่ข่อย โอ้ สวนลูกพี่ข่อยเพิ่นกะบ่ทันได้กรีด บ่ทันได้เปิดหน้าอีกได้นี่ โอ้ สวนนั่นแม่นสวนไผ เขาตัดหญ้าแล้วเลย สวนอีสามนะบ่ เออ
น่าจะนะ
นี่ เออ เพิ่นมากรีดไว้มีดหนึ่งแล้วได้นี่เนาะ นี่ ได้หน่อยหนึ่งแล้วเด้ เพิ่นกรีดไว้ เด้ เถียงลูกพี่ข่อย เด้ เรามาตัดหญ้าอยู่หน่อยหนึ่ง มามื้อนี้บ่ ตัดมื้อใดนี่ แม่หยัง เออ สงสัยเพิ่นไปเก็บเอาน้ำไหลไปบ่
อันใดเขาคือเท่เลย
เดี๋ยวเราบอกเราสิบ่ตัดหญ้าแล้วค่อยกรีด เราว่านะ ตัดแหน่ เราตัดแหน่จักหน่อยแล้วเด้ คลิปนี้ก็สิยาวๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สิให้เบิ่งทางเที่ยวเส้นใหม่ ทางเที่ยวเว้นน้ำ อันนี้สวนยางน้อยลูกพี่ข่อยนี่
บ่เห็นรถยาง ข่อยบ่ขายเด้อ ข่อยขายแต่หน่อยหนึ่ง ข่อยทำ ข่อยกิน
อันนี้ก็อีกหย่อมหนึ่งได้ สวนลูกพี่ข่อยก็ได้
เป็นหย่อม เป็นหย่อม
เออ เป็นหย่อม เป็นหย่อม เรากรีดอยู่หม่องนั้นแล้ว เราก็ออกมากรีดอยู่หม่องนี้อีก บ่หลาย อยู่หม่องนี้ได้จักต้น ฮอดอยู่บ่ 20 แต่ว่ายังบ่ทันได้กรีดเด้ทางพุ้นน่ะ ไปลูกไป แม่น ลง
แต่เราออกไปนี่เราก็ย่างไปไฮ่ตลาดน้อย เราก็ไป
เนาะ ไปลองเบิ่งปะ นี่ออกทางนี้ไปไฮ่ไอ้หลาน้อยเลยได้อยู่บ่เนาะ นี่เขาถ่ายทางนี่ ไปลองเบิ่งปะ เฮาสิมาลองกันเบิ่งเด้อเนาะพี่น้องเด้อ ไฮ่นี่ ทางนี่มันสิออกไป มันสิออกไปสู่เฮือเลยบ่ หรือจังใด หรือมันสิผิดพลาดจังใด อันนี้ครั้งแรกเลยเด้พี่น้องนี่ มาลุ้นกัน <laughs> ยางต้นนี้งามขนาด เป็นตาออกน้ำยางดีขนาดเลย ยางลูกพี่เฮา มีคนเที่ยวบ่ เออ เออ ย่านแม่นอยู่ดอก เฮาสิมาลุ้น ทางนี่มันสิออกไปใส่เฮือเลย เออ คันแม่นแบบนี้ก็คักแล้วเนาะ เออ เออ แม่น เออ สลาดอะหลี น้องหลิวน้องจิ๋วนี่ น้องหลิวน้องจิ๋วบอกว่า แม่ลองไปทางนี่เบิ่ง น่าสิออกไปเสียงไอ้ไฮ่ของไอ้ลุงหลาน้อยเลยว่ะ คันออกไปใส่ไฮ่ลุงหลาน้อยเลยก็พอดีลงใส่เฮือเลย เออ ย่านแม่น แม่น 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 แล้วพี่น้องมาลุ้นกัน อันนี้ก็สวนลูกพี่บ่ เออ ยางเราอยู่พี้ก็มีเนาะ หลายเนาะ คันเป็นแบบนี้มันก็ใกล้หลายเลยแหละ เพราะเป็นทางลัดนะ เอ้า แม่นอยู่บ่ลูก ฮะ คือบ่มั่นใจ
เห็นคันได โอ้ คันไดตัวนั้นเลย ไม่ คันได เออ ได้ ได้
แม่นบ่ <laughs> เออ ต่อ อันนั้นก็สวนน้อยเราอีกเด้อนะ สวนลูกพี่นะ โอ้ หม่องนี่ต่อของไอ้หลานน้อย ไอ้เวียดของเฮานะ ไอ้เอ้ยนั่นนะ
เออ มีแม่เอ้ย มีทางไป
บ่มีจังได๋นี่ เดี๋ยวเขาเฮ็ดคันไดอย่างคักเลย เออ คักแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ตอนนี้เฮากะมาใส่กับไฮ่ไอ้หลาน้อย ไฮ่ที่ โอ้ เรานี่ก็บ่ทันได้มากรีดเนาะ ไฮ่ที่ เว้าแล้วข่อยก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อได้ ไฮ่ลาวก็ได้ ลาวคือบ่มาตัดหญ้า บ่เคยเข้าจักเทื่อ ออกไปถืกหม่องจอดเฮือเลยพี่น้องเอ้ย เออ สลาดแท้ว่าลูกข่อยนะ บ่พากันฮู้ เออ แม่นอีหลี แม่นอีหลีพี่น้อง แม่นอีหลี ออกจากไฮ่ไอ้หลานน้อยแล้วก็ออกจากฮั้วนี่ก็เข้าเฮือเลย นี่เด้ตูบน้อยลาวก็ได้ เออ แม่นแล้ว เออ น้าสาวมุนก็บอกให้ถ่ายคลิปสวนเพิ่นให้นะ ได้ยินเสียงมันก็หลงงัวหลงควายพู้นทางพู้น ให้เบิ่งอยู่นี่เอาเด้อ นี่ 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 เพราะว่าไปทางคนละเส้นก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ บ่เป็นหยัง งัวควายบ่มีมื้อนี้นะ นี่ออกมาตูบน้อยไอ้หลานน้อยเฮาเลย เฮาก็สิมาเจอหม่องจอดเฮืออยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ คักแล้ว ข่อยได้ทางเที่ยวใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยบ่เคยฮู้เลยได้นี่ นี่กระท่อมน้อยไอ้หลาน้อยเฮา ยางน้อยลาว ยางน้อยลาวก็งาม แต่น้ำท่วมแล้วเด้พี่น้องนี่เด้ น้ำท่วมหาก็แห้งท่วมขึ้นมาฮอดพี้ แห้งลงไปแล้ว พุ้นน้องหลิวน้องจิ๋วก็ออกไปจนฮอดเฮือนะ ข้อยละสิมาทางนี้เข้าหม่องเฮือเลย เออ คักแล้ว คักแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องหลิวน้องจิ๋ว นี่น้ำท่วมเด้อนี่ น้ำท่วมยางไอ้หลาน้อย ยางไอ้หลาน้อยต้นนี้บ่แม่นตายบ่ เออ ตายแล้ว น้ำท่วมตายพี่น้องเอ้ย โอ้ กระบาดเนาะ นี่เฮาก็ฮอดเฮือแล้วพี่น้อง นี่เฮาก็ฮอดเฮือเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เบิ่งเฮืออ้ายน้องเฮาก็มาจอดที่เดียวกันเลย มีอยู่สี่เล่มมื้อนี้ จักของไผแน่เนาะ มีของไผแน่เนาะมื้อนี้เนาะ ของน้าสาวสมกับไอ้สามีเพิ่นก็ยังทันได้เมือเนาะ ข่อยสิออกทางลัดเด้หล่าน้อยเว้ย เจ้าอย่าฮ้ายเด้ เจ้าอย่าฮ้ายข่อยเด้ ว่าข่อยปีนฮั้วเจ้าเด้ ข่อยก็สิปีนบ่ให้อันหักดอก คันเจ้าได้เบิ่งคลิปก็ได้ ข่อยตัวน้อยๆ นึง บ่เป็นหยัง มันบ่ได้เฮ็ดให้ฮั้วเจ้าอันนั้นดอกนี่ เมื่อกี้นี่เฮามาจากหม่องนั้นพี่น้องเอ้ย เฮาก็ย่างผ่านมาหม่องนี้ เฮือก็จอดอยู่นี้ ปกติแล้วเฮาสิไปทางนี้ ตามนี้เลย พุ้นโค้งขึ้นพุ้นขึ้นพุ้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาละมาทางลัด
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวฮอดแล้วก็บ่ได้ย่างน้ำเนาะ พอติแต่ย่างหม่องท่งกกกระโดนน้อยเดียว
แม่น
โอ้ คักแล้ว คักแล้ว
ไปฮอดพุ้นก็ยังบ่ฮอดซ้ำบ่
ยังบ่ฮอด ผ่านน้ำตั้งห้าหกด่าน
แม่น
โอเค บาดนี้เนี่ย ไปเมือลูก โอเค บ๊ายบาย ปิดคลิป บ๊ายบายน้องจิ๋ว โอเค